ใครเข้าไปตายอ่ะอย่างโง่เฮียกูขอย่าไปตบมันหลัง airdrop ไอ้เฮียสีส้มมาเลย
ไปดูไฟ
ไม่ล้มอ่ะ
แล้วมาพี่เดี๋ยววิ่งเข้าไปจุบเอซับแป๊บนึงเอ้ยวิ่งเข้าไปจุบเอซับแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นน้อง แต่เมื่อกี้พี่ว่ามันพลาดนะแทนที่มันจะโคอีมันเข้า JK ได้ใช่ป่ะมันน่าตบตูดโคอีนะ ทำไมวิ่งกลับมาก็ไม่รู้
ใช่
แต่กลายเป็นว่าไอ้เฮียไอ้คนสั่งไฟไปกลัว JK เฉย เฮียมันจัดมันจัดวงนี้มันจัดวงจัดมันจัด ดูดิเฮียคนเยอะหมดเลยดูดิ นี่ทำมันเฮดอยู่ด้วยนะโอ้โห ว่าไงน้องชายพี่
ครับพี่ชายใหญ่ให้ผมไปหาดีกว่าไหมครับพี่
พี่โนไปให้นี่
โอเคครับผมรออยู่ครับรออยู่
มึงมีโบพี่โนบ้างถามพี่โนดิ โอเค เอาเว้ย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  ไปปั่นโคอีกดีกว่า ดูพื้นผมดิ
ปืนไม่ได้หรอก ไอ้เหี้ยปืนเขามีเป็นสิบ
อุ้ยเฮียเจเคก็เยอะ พี่โนลืมฮาคิพี่โนลืมฮาคิบางบอลเปล่าให้มันมาที่นี่เลยเปล่า
กวนไอ้ที่นี่ โดนปรับ
พี่โน
ครับสวัสดีครับ
ฮาคิเอาดีครับแล้วฮาคิบางบอลมันโทรทวงอ่ะ ผมให้มันเอาที่นี่นะ
เราไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาบอกมัน
ก็มันไม่มาที่วงอ่ะ เดี๋ยวไปหามัน
ผมให้มันมาที่นี่ละ
แล้วทำไมมันไม่มาเล่นอดอปอ่ะ
มันเอาไปเล่นนะมันมานี่มันโดนห่อหมดเลยนะ
อ๋อเออ
ใครชนะ คิดว่าพอกันหมดเลยคนพอกันเลยไปนั่งดู
10,000อะ
มาเดี๋ยวกูรับมา10,000นะ
โอเค
มา
ถือว่ายก
วิ่งล้อกันเลยแต่มันหนี
เป็นใจทันบ้างยังไม่เริ่ม
ไม่เอาไม่ได้แล้วรับแล้วโต๊ะรับแล้ว
โอเคโอเคโอเคจิ้มนิ้วจิ้มนิ้ว
แล้วว่าชนะ
ครับคุณพ่อตาครับผม
แล้วว่าชนะเติ้ลนะเติ้ลด้วยเอามากูรับบทอะตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมขอดูอย่างเดียวดีกว่า
สมมติถ้าสมมติไม่ รู้พี่ว่าอะไรชนะล่ะ
ไม่เอาดิกูรับกูเป็นเจ้าดิกูต้องแทงอ่ะกูเป็นเจ้ากูรับ
กูหลวมตัวโอเค เยี่ยมพลาดแล้ววันนี้พลาด1 ใน 4เหลือ1 ใน 3แล้ววันนี้ไม่อยู่
ไอ้ที่นี่มีแค่สองแก๊งเองเหรอ
สามพี่สามโคอีแอบอยู่ตรงนู้น
อ๋อมันแอบเหรอ
ใช่มันแอบ
หาไม่เจอ
มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม ผมว่าตีกันต่อเมื่อวงบีบอะเกือบทรงแล้ว
อยู่ที่ว่าใครจะใจเย็นสุดอะ
ถูกมือที่สามมักชนะเสมอ
ไม่พี่เลือกทีพี่เลือกแก๊งนึงดิพี่ไม่เอาดิ
กูล็อกมันก่อนเลยกูล็อกมันก่อน
พี่เลือกแก๊งนึง
ไม่
ไปไอโอนตังค์ให้พี่ก่อนเลยก็ได้
ไม่ล็อกก่อนเดี๋ยวมึงหนี
ไม่เฉยไม่อยากนั่งในรถเฉยอยากไปดู
ไม่นั่งในรถเราวิ่งดูนี่ไงวิ่งดูไงน้อง นี่ดูคนอีกดูคนอีกดูคนอีก ดูมันแอบดิ <laughs> เต็มพุ่มอ่ะไอ้เหี้ย นี่พานี่ดู
ก่อนกูขออนุญาตถอย
คุยเอาพี่ติดในวงแล้วพี่ คุยยอมแพ้ล้านหนึ่งแค่นั้นอ่ะ
โอ้โหเยอะจังอะ แล้วมุมนี้มันเลยมุมนี้เห็นหมดมุมนี้
พี่ไปอยู่ข้างในไม่ได้เหรอไปยืนข้างในอะแบบบนหินอะ น่ะ อุ้ยแต่มีของเล่นเยอะเนาะพี่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวเขาลงแมปเพิ่มเขาลงเพิ่ม
เยอะพับเยอะ
เขาลงพอปลงพอปเพิ่มใช่ป่ะตรงนี้
สูตรดำก่อนเลยปะที่ยืนอยู่บนหิน
ไปเข้าสูตรดำพี่เขาจะบอก
แต่ถ้าสองแก๊งเขาไปลงสูตรดำก่อนพี่ว่าเหนื่อยอยู่นะแบบว่าสูตรดำเหนื่อยจัด
สูตรดำแบบข้างหลังเป็นตาวงกลมป่ะเป็นนกวงกลมอ่ะ
เนี่ยถ้า
พี่เดี๋ยวมาผมไปเอาแก๊ปแป๊บนึง
ใครไปวะน่ะใครไปหลุดวะน่ะ ใคร
ใครตีกันอ่ะ ใครอ่ะ ใครเข้าไปตายอ่ะ ใครเข้าไปตายอ่ะอย่างโง่ เชี่ยกูขอย่าไปตบมันหลัง airdrop โง่จัด ไอ้เหี้ยสีส้มมาเลย
พี่ได้สมมติ JK เขาเก็บไป
วิลลี่กลับมาน้องวิลลี่กลับมาน้อง
เขาก็เก็บกล่องไปเลยพี่
ก็เก็บเลยก็ได้ไปเลยไงก็ถ้าไม่ใครเข้าแต่พี่ว่า ถ้าเขาหน้าอ้อม
เนี่ยมีสูตรดำสองคนเนี่ย JK อยู่บนหินเนี่ย
ไม่ตีโคอีนะไม่ตีโคอีนะไม่ตีโคอี
กลับมาดิกลับมาดิป้า
อันนี้มันนี่กลับมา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 ดิเฮียมึงเข้าใจคำสั่งมั้ยเนี่ย
ไอ้ปืนเดี๋ยวรอยิงกูหน่อยนะกูจะ
เขาตีแล้วเขาตีแล้วเขาตีแล้ว
ไปไปกูชุบกูชุบ
อ่ะเดี๋ยวมึงชุบพี่ต้องฟัง
ยิงขึ้นหน่อยยิงขึ้นหน่อยยิงขึ้นหน่อย
กูโดน
ยิงแล้วยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้ว
ไม่ตายนะหนูไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยกูหลุดกูเป็นตัวหลุดกูเป็นตัวหลุดกูเป็นตัวหลุด
ปล่อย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 
แหลมปล่อยเลย
เอแซปหน้าแพ้แล้วว่ะพี่แม่งโดนลุมสอง
ใช่
เฮ้ยต้องรวบต้องรวบ
เฮ้ยไม่เห็นมันเนี่ยหินเล็กอ่ะหินเล็กอ่ะ
รอคนบอก
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอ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  มึงรอน้องชายพี่พี่น้องชาย รอดิตัวหลุดอ่ะ
2 1 2 1 2 1 2 1
ทีละคนเยอะเกินแต่เยอะเกิน
ระวังแตกวงกลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยใครตายชุบเลยใครตายชุบเลย
กลับมากลับมา
ไปดูไฟไฟ
ไม่ล้มอ่ะ
แล้วมาพี่เดี๋ยววิ่งเข้าไปชุบเอแซปแป๊บนึงเอ้ยวิ่งเข้าไปชุบเอแซปแป๊บนึง
ใจเย็นใจเย็นน้อง
ยืนยังไงอะ
ไปดิดิใส่เลยใส่เลย
คุยได้ว่ะ ก็บอกแล้วมือที่สามมักจะได้เสมอ แต่เมื่อกี้พี่ว่ามันพลาดนะแทนที่มันจะโคอีมันเข้า JK ได้ใช่ป่ะมันน่าตบตูดโคอีนะ ทำไมวิ่งกลับมาก็ไม่รู้
ใช่
ไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ถึงเลือกกลับมา ไม่แต่กระเป๋าพี่เลข
ได้
20นะ
เดี๋ยวมือลอยซ้อนอยู่พี่แป๊บนึงนะ
ได้ครับน้องชาย ไอ้เหี้ยวิลลี่ไม่ชุบอ่ะโอ้จัดใครที่แอบชุบ แอบชุบว่างขวานะไงขวาหลังแอบชุบสิ โอ้ยห่วงเล่นอีกแอบชุบสิน้องแอบชุบ โอ้โห ไม่ทันแล้วคุยอีกแดกแล้ว บ้าไม่ใช่โคอีน่าจะได้โคอีน่าจะได้ ไข่ไว้ที่วิลลี่ปะ ทำไมมันโง่จังอะ ใครอะ
เดี๋ยวออกวง
โคอีเกินว่ะพี่
กลืนอยู่แล้วเข้าหลังสุดอ่ะกลืนอยู่แล้ว เสือกไปเอา JK JK น้อยสุดเสือกไปเอา JK
ปาเพื่ออะไรนะครับ
20ครับ
มันยังมีตัวยืนอยู่แบบนึงนะพี่ตัวสุดท้ายเพื่อมันจะอยู่ถึง
โอ้
เรียบร้อย
ขอบคุณครับน้องชาย
เออพี่แดนนี่มาแล้วนะ
เออเดี๋ยวค่อยเรียกคุยกลับมาค่อยคุยกัน
มาคืออะไรอ่ะ
กลับเดี๋ยว ไม่พี่จะคุยเรื่องจักรพรรดิเฉย
ผมโคตรหน่วงแล้วผมโคตรหน่วง
ออก เออเข้าหลังเขาอีกไม่เข้าไอ้เหี้ยพี่ก็พูดไม่ได้เดี๋ยวโดนนั่นอีก หลังเขาอีกเข้าได้ไม่เข้าไอ้เหี้ยงง ใช่เพราะ JK มันน้อยกว่าแทนที่จะเอา JK ก่อนเอ้ยจะเอาโคอีกก่อนแล้วก็ค่อยบีบไปเรื่อย แต่กลายเป็นว่าไอ้เหี้ยไอ้คนสั่งไฟไปกลัว JK เฉย
ไว้ดูสเวตก่อนป่ะพี่รู้ว่าไม่เลย
เอาเดี๋ยว
ข้างในวะ ข้าง
เฮ้ยเดี๋ยวแดนนี่มาสำนักงานหน่อยดิ
ผมอยู่สำนักงานพี่
เดี๋ยวพี่กลับไปเดี๋ยวมาคุยเรื่องจักรพรรดิเดี๋ยวเราเรียกจักรพรรดิมาคุยกัน